สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ถวายน้ำหิ้งพระ ต้องจุดธูปไหม วันนี้นะคะมาคุยกันครูนิตชวนคุยวันนี้ สัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ มีเพื่อนๆของเรานะคะถามว่าครู แล้ว การถวายน้ำนะคะที่หิ้งพระ ผมต้องจุดธูปไหมนะคะ การถวายน้ำหิ้งพระนะคะ ไม่ต้องจุดธูปก็ได้นะคะก็คือ เราเปลี่ยนน้ำ ถวายน้ำ นะคะขอให้เราน้อมจิตน้อมใจ มีความตั้งใจที่จะถวาย กับ พระพุทธเจ้านะคะก็คือในรูปลักษณ์นะคะ พระ หิ้งพระของเรานั่นแหละ เราก็เตรียมน้ำสะอาดนะคะเตรียมน้ำสะอาดใส่แก้วให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ไปถวายในตอนที่เราถวายนะคะเราก็น้อมจิตน้อมใจนะคะในใจ ก็นึกถึงนะคะพระพุทธองค์ แล้วเราก็ถวายน้ำแก้วนั้น ได้เลยนะคะตามที่ครูได้สอนเอาไว้นะคะ คำถวายตามนั้นก็ไม่ต้องจุดธูปเอาที่ใจนะคะใจของเราตั้งใจน้อมจิตน้อมใจนะคะไปที่ องค์ นะคะพระพุทธรูปนะคะพระพุทธองค์ ตัวนี้ก็ไม่ต้องจุดธูปก็ได้นะคะทีนี้ก็จะต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหม การเปลี่ยนน้ำถ้าเราสามารถ เปลี่ยนน้ำได้ทุกวันก็จะดีอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าก็จะเสริมมงคลกับเราพอเราเปลี่ยนน้ำ ที่หิ้งพระนะคะเราเปลี่ยนน้ำเราก็จะ ดึงดูดสิ่งดีๆมาหาเรา นะคะ ถ้าเราทำได้ทุกวันเยี่ยมมากดีมากแต่ถ้าเราทำไม่ได้ทุกวันก็ทุกๆวันพระเราก็จะเปลี่ยนน้ำที่หิ้งพระของเรานะคะ ก็ตามนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านที่มารับชมเนาะวันนี้ก็ได้มาคุยกัน มีเพื่อนๆของเราก็ถามไว้เราก็มาคุยกันตรงนี้เลยใครมีคำถามเพิ่มเติมถามครูได้นะคะพักจากปลูกต้นไม้ก็มาคุยกับเราแป๊บหนึ่งก็จะมีคำถามเพิ่มเติมอีก คาถา บูชาเงิน คาถาบูชาว่านนางกวัก นะคะให้ครูพิมพ์ให้ก็ตอนนี้นะคะครูจะสอน พระคาถาบูชาเงินทองมันจะมีทั้งหมด 5 คาถาด้วยกัน ครูได้ให้คาถาแรกไปก่อน ก็ให้พวกเราท่องได้ก่อนนะคะ ก็เป็น คาถาบูชาเงินทอง บทนั้นแหละใช้ได้เลยนะคะ ก็เป็น บทอิติบูชาจะมหาราชา สัพพเสน่หาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมาลสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ กวักที่กำลังออกดอก ใช้บทนี้อย่างน้อย3จบนะคะ ถ้าท่องมากกว่านี้ได้ก็ดี 5 จบ 7 จบ 9 จบ หรือท่องมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็นพระคาถาบูชาเงินทองที่เราจะใช้กับต้นกวักมรกต ครูมาตอบให้นะคะ ก็ตามนี้ ส่วนบทอื่นๆ เดี๋ยวครูจะทยอยมาลงให้ เป็นคาถาโบราณสืบต่อกันมานะคะ ก็จะเสริมสิริมงคลตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว พอเราท่องคาถาเสร็จเราก็ขอตามสิ่งที่เราปรารถนาได้เลยนะคะ อาจจะขอในเรื่องใดๆ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคือความเชื่อ ส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของ หนังสือนะคะ มีท่านที่ inbox เข้ามาหาครูเนาะว่าครูผมต้องการหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือสวดมนต์อย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวร ได้ยินนะคะ ครูได้ซื้อมาอ่าน ครูว่ามันดีนะคะ ครูก็ได้ลงไปว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะอ่านแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของบทกรวดน้ำต่างๆนะคะ พออ่านแล้วก็รู้สึกมันดีก็มาแนะนำให้พวกเรานะคะ ซึ่งก็จะมีบทกรวดน้ำแบบนี้ทีนี้เพื่อนๆของเรานะคะ ก็ ผมต้องการหนังสือครับครูนะคะ พอดีครูได้ทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ด้านล่างนะคะ ให้พวกเรากดลิงก์เข้าไป แล้วก็ไปสั่งซื้อหนังสือตัวนี้นะคะ เขาจะขายอยู่ในช่องทางที่ TikTok นะคะ ก็คือ เรากด ตรงลิงก์แล้วมันจะสั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือ เขาขายผ่านช่องทางนั้น ครูก็ซื้อมาจากนั้นแหละนะคะ ทีนี้ถ้ากดไม่เป็นก็ให้ลูกหลานกดให้นะคะ กดสั่งซื้อได้เลย เพราะว่ามันจะไม่มีค่าส่งนะคะ แต่ถ้าจะรับจากครูเล่มนี้ที่ครูซื้อมานะคะ ก็ ถ้ากดตรงนั้นสั่งไม่ได้จริงๆ ก็ทักหาครูแล้วกันนะคะ ครูจะส่งเล่มนี้ให้ แต่มันก็มีค่าส่งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีค่าส่ง มีค่าหนังสือด้วยค่าส่งด้วย แต่ถ้าเรากดสั่งซื้อตรงนั้น มันจะไม่มีค่าส่งนะคะ เขาจะส่งมาให้เราฟรีเลย ซึ่งในนี้มันก็จะมันมีหลายบทนะคะ ที่ครูอ่านแล้วมันก็ดีนะคะ อย่างเช่นบทกรวดน้ำพญายมราชบทกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลแบบครอบจักรวาลนะคะอันนี้ก็คือมันจะมีแบบครอบจักรวาลด้วยนะคะอ่านแล้วมันก็เลยมาแนะนำให้พวกเราเพราะว่าในสายนี้ก็คงจะ ชอบเนาะในเรื่องของบทสวดมนต์เพราะว่าครูก็จะมาสวดให้ฟังประจำนะคะใครจริงๆการสวดมนต์นะคะ เราจะสวดบทไหนก็ได้นะคะการสวดมนต์จะสวดบทจักรพรรดิบทชินบัญชรหรือจะสวดคาถาเงินล้านก็ เราเลือกเอาก็ได้นะคะหรือจะสวดรวมๆเลยก็ไม่เป็นไรแล้วแต่จริตของแต่ละท่านว่าจะสวดบทไหนจุดประสงค์สำคัญก็คือให้จิตใจเรานิ่งจิตใจเราสงบ ให้เรามีสมาธินะคะในการที่จะทำ หน้าที่การงานให้มีความสำเร็จคือจุดประสงค์เดียวกันนั่นแหละเราก็เลือกเอานะคะว่าเราจะสวด อันไหนบทไหนครูก็มาพาสวดในรวมๆนะคะแล้วก็เป็นคาถาต่างๆที่ครูได้ลงไปให้นะคะมันก็เป็นคาถาที่ มันจะมีมาตั้งแต่โบราณครูจะค้นคว้าในเส้นทางลัดนะคะถ้าใครไม่อยากไปค้นคว้าที่อื่นก็มาตรงนี้แล้วกันนะคะมาตรงนี้ครูก็จะรวบรวมมาไว้ให้ตรงเพจนี้แหละเพจของเรานะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของว่านมงคลเนาะแล้วก็จะเป็น คาถามงคลต่างๆนะคะมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดเลยนะคะมันเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งก็ครูจะอยู่ตรงนี้เนาะก็จะ มาถ่ายทอดให้ในใครที่ชอบจริตแบบนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาเพจตรงนี้ในวันหนึ่งๆนะคะถ้าเรามีคำขอบคุณบ้างนะคะจะขอบคุณสิ่งใดก็ได้นะคะขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกๆสรรพสิ่ง นะคะก็จะหากมีเวลาก็ทำตรงนี้ได้มันก็จะเสริม มงคลกับเรานะคะแล้วก็มีบทสวดมนต์บ้างเข้ามามันเป็นแนวปฏิบัติเกี่ยวกับชีวิตประจำวันทั้งหมดนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าในส่วนของสมุนไพรต่างๆที่ครูนำมาสอนในแต่ละสูตรมันก็จะเป็นผลดีกับเรานะคะครูก็จะไปค้นคว้าหาความรู้มาให้พวกเราตรงหน้าเพจนี่แหละช่องทางนี้นะคะก็จะไปรวบรวมมาใคร ไม่อยากไปค้นคว้าแบบรวมๆก็มาตรงจุดนี้ในจริตของเราถ้าชอบแบบนี้ก็มาได้เลยนะคะวันหนึ่งครูก็จะมีคำพูด self talk เป็นตัวอย่างให้พวกเรานะคะ เป็นตัวอย่างในการที่พวกเรามันไม่มีสูตรสำเร็จนะอันนี้ก็คือใคร ใครจะแบบไหนก็ได้ แต่ว่าครูมาสอนให้ในแนวทางที่พวกเราจะไปปฏิบัติได้ต่อเนาะอย่าง คำขอบคุณต่างๆ ครูยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่บางครั้งเราก็นำมาพูดนะคะนำ มาพูดมาท่องให้พวกเราพอเป็นแนวทางคาถาต่างๆก็เหมือนกันมีเยอะมากๆนะคะในจริตของใครบางท่านก็จะชอบในด้านของพระคาถาเงินล้านหนูสวดแล้วมันรู้สึกมันถูกจริตกับหนูหนูใช้บทนั้นนะคะใครถูกกับจริตอันไหนก็ใช้บทนั้นอย่างครูประจำครูก็จะเป็นบทมหาจักรพรรดินะคะอันนี้ก็แล้วแต่จริตของเรานะคะส่วนในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ดูแลกันด้วยสุขภาพดีมันหาซื้อไม่ได้นะคะตัวนี้ ก็ในเรื่องของครูได้สอนไปค่อนข้างละเอียดนะคะในเรื่องของมะกรูดใบมะกรูดลูกมะกรูดต้นมะกรูดนะคะอันนี้มันใกล้ตัวบางครั้งบางคนมองข้ามนะคะไอ้มะกรูดนี่แหละมันก็จะมีประโยชน์กับเรามันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่เราไปตรงไหนก็เจอบางคนก็มองข้ามนะคะ บางคนไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงมะกรูดก็ช่วยได้เยอะนะคะถ้าเรารับประทานในช่วงเช้าๆนะคะอย่าไปทานกาแฟที่มันแบบมัน 3 in 1 เยอะตัวนั้นมันก็จะมีพวกไขมันที่ไปสะสมสะสมสะสมอยู่ถ้าเราใช้เช้ามานะคะก็ ติดต่อกันสัก10 วัน 15 วันนะคะอันนี้ก็ลองไปเช็คดูนะคะใครที่ไขมันเยอะๆลองไปเช็คดูนะคะว่ามันลดลงไหมก็ทานตอนเช้าเป็นชาใบมะกรูดนะคะเป็นน้ำมะกรูดที่ได้สอนไปลองไปย้อนดูนะคะอันนี้มันก็จะเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนาะเราก็มาดูแลตัวเองนะคะเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะต้องรักตัวเองดูแลตัวเองก่อนในส่วนของสุขภาพ ในส่วนของจิตใจนะคะในส่วนของสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ทุกวันนะคะพูดคุยกันได้นะคะมาวันนี้ก็มาคุยกับครูนิตนะคะก็ช่วงกลางวันมีใครมีเกร็ดความรู้สาระน่ารู้นะคะจะมาแนะนำได้เลยนะคะช่องทางตรงนี้มันเรามาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับในเรื่องของ ส่วนในเพจก็จะประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้ครูทำเรื่องไหนก็ inbox มาถามแล้วกันในส่วนของต้นไม้ที่ส่งครูก็จะเน้นเป็นต้นเล็กๆนะคะไอ้ต้นใหญ่ๆครู ด้วยเวลาที่ครูจำกัดนะครูก็แพ็คไม่ค่อยมีเวลาแพ็คเท่าไหร่ก็จะเป็นใครต้องการอย่างเช่นสมุนไพรก็จะเป็นประมาณว่าไอ้ต้นเล็กๆนะคะอย่างตัวนี้อันนี้นะคะก็ ประมาณแบบนี้เนาะอย่างตัวนี้มันเป็นหญ้าไผ่น้ำแบบนี้มันเป็นสมุนไพรที่ดูแลเดี๋ยวมาสอนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปพูดกับช่องทางอื่นมาแล้วนะคะก็สำหรับในเรื่องของ เมื่อวาน ครูก็ได้ส่งตัว ว่านสามเสน่ห์นะคะท่านที่ได้รับแล้วทักหาครูนิดนึงครูจะบอกว่าวิธีใช้เนาะใช้อย่างไรตัวสามเสน่ห์นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้มา น่าจะหมดแล้วนะคะมีอะไรอีกไหมที่ มีเรื่องหนังสือนะคะ เรื่องหนังสือเรื่องตอบคำถามเรื่องการถวายน้ำหิ้งพระ ว่านสามเสน่ห์ไปถึงแล้วทักครูมานะคะครูจะบอกวิธีในการใช้อ๋อมีอีกเรื่องนะคะ ถามมาว่ามีต้นทับทิมไหมทับทิมเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ให้ตั้งนะคะปลูกตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านหน้าบ้านเพราะว่ามันเป็นมงคลทับทิมก็ช่วยปัดเป่า มีความเชื่อว่าปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายนะคะสิ่งไม่ดีออกไปจากอาคารบ้านเรือนนะคะคือความเชื่อของต้นทับทิมมีผู้ที่ถามมาว่าครูมีต้นทับทิมขายไหมนะคะตอนนี้ครูอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าที่ร้านให้น้องดูครูจะเช็คให้นะคะว่าถ้าไปเจอทับทิมแคระใช่ไหมคะ เป็นทับทิมต้นใหญ่หรือทับทิมแคระถ้าทับทิมแคระเขาก็จะนิยมนะคะปลูกตั้งใส่กระถางหน้าบ้านแต่ถ้าเป็นทับทิมต้นใหญ่ๆก็ปลูกเอาไว้มีสรรพคุณเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นเวลาที่เขาจะไป งานขาวดำต่างๆเขาจะใช้ใบของทับทิมนะคะใส่กระเป๋าเหน็บกระเป๋าไปเพราะว่าบางคนจิตใจอ่อนแอนะคะของพวกนี้ประมาณนี้เนาะคุยถึงเรื่องต้นทับทิมนะคะเดี๋ยวครูเช็คให้นะคะต้นทับทิมว่าที่ร้านมีไหมมีแบบไหนต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้หมดแล้วนะคะวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมใดๆก็ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะก็จะมาคุยสรุปให้นะคะสำหรับเพจนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามทุกคนทุกท่านเลยนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในเพจนี้ นะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรอย่างไรเข้ามารับชมย้อนหลังก็ถามเอาไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะโชคดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทั่วหน้าทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ